เอาละครับ ก็วันนี้ก็กลับมานะครับสำหรับเกมแนวเก่าๆนะครับ ใครที่เคยเล่นเกมนี้บ้างอ่ะ มีใครเคยเล่นไหมครับ ก็มาปล่อยลิงก์สำหรับตัวเกมลิ้งโหลดตัวเกมนี้นะครับ เกมแบบน่าคิดถึงมากเกมเนี้ยพักเกม Car Parking ไว้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับเกมหลอนๆนะครับ แนวเนื้อเรื่องนะ สนุก สำหรับข่าวสารเกม Car Parking นี่ก็พักไปก่อนเนาะเมื่อไหร่จะอัปเดตมารออยู่นะครับ เมื่อไหร่สคริปต์มันจะมาเนาะ เกมนี้ก็ สนุกหลอนๆนะครับ เล่นแล้วแบบมันดีนะ ผมว่านะส่วนตัวก็เอามา เปิดลิงก์ให้โหลดกันอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับแบบ คนที่เคยเล่นไปแล้วก็ นานอยู่เนาะเกมนี้เปิดนานอยู่แล้วเนาะขายอยู่ใน Play Store 249 บาทเนาะสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนเนาะและสำหรับคนที่ยังไม่มีตังค์นะครับ ก็โหลดลิงก์ของผมไปเนาะแล้วก็ไปโหลดเอาเองเนาะเกมดีๆอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีเนาะ เกมแนวเนื้อเรื่องหนังผีอย่างเงี้ยมันก็มีแหละเนาะแต่เกมนี้ก็เป็นแนวเนื้อเรื่องของ ผมก็ไม่ค่อยรู้เยอะนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นเอาสนุกเนาะแนวเนื้อเรื่องเนาะมีเป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากฟังก็ช่างมันนะแต่ถ้าคนอยากแนวแบบหลอนๆก็จัดเลยนะครับลองสักครั้งนะครับผีเดินนันก็เกมนี้แหละนะครับวิ่งอย่างเดียวทั้งเกมมาบอกเลย
This lift could use a few dry cells.
มาตอน นี้ก็เข้า
Let's see what you're hiding behind there, old friend.
สู่ feel นะ ครับก็จะแนะนำตัวละครไปมานะครับสำหรับจุดเริ่มต้นเป็นยังไงที่มาเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่น ภาคหนึ่งนะครับหรือยังไงก็ตามเนาะ ประดับเครื่องไว้ก็ดีนะครับเกมหนุกๆหลอนๆอย่างนี้ดูภาพดูแสงนะครับสวยมากนะครับพื้นที่ก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายเนาะ มีหลายด่านนะครับบอกเลยว่าหลายด่านมากให้เลือกนะคือแบบเยอะมากหลายด่านจริงๆนะครับที่จะให้เล่นแนวเนื้อเรื่องเก็บ point หรือ question mark หรืออะไรต่างๆนะครับก็ภารกิจลับนะครับฉากลับเนาะอะไรก็ว่านะคือเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็เป็นแบบ เกมเก่าๆนะครับเนื้อเรื่องเก่าๆที่ถูกรีเมคมาและลงในมือถือนะครับ ก็นับได้ว่าเป็นปีแล้วนะครับหรือหลายปีแล้วนะสำหรับ PC เนาะ คนที่ไม่เคยเล่นก็
Another day, another dollar.
ต้องลองนะครับต้องลองเนาะความรู้สึกมัน บอกไม่ถูกนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ก็ฉากหลอนๆนะครับสนุกสนุกมันๆนะครับ ก็ให้ภาพมันบรรยายเนาะผมก็จะเดินชมแมปไปนะ ก็ดูกันแล้วกันนะ
Hey, here's my old desk. I wasted so much time in this chair. Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.